นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ซี อาร์ วี จัดเป็นรถในลักษณะของรถกึ่งตรวจการ กึ่งออฟโรด เพราะมีความเป็นเก๋งในตัวที่สมบูรณ์แบบทั้งความสะดวกสบายในการโดยสาร การขับขี่ รวมทั้งสมรรถนะของรถที่เร่งความเร็วได้จากชุดเกียร์ สี่ ออโต้ได้ดีเท่ารถสปอร์ต ขณะที่มีสัดส่วนที่ออกแบบมาให้มีระดับท้องรถสูง ใช้ยางขนาดใหญ่ที่พร้อมจะตะลุย ทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าและ สี่ ล้อ full time ในสภาวะที่ต้องการแรงฉุดของล้อทั้ง สี่ บนเส้นทางที่สมบุกสมบันแนวออฟโรด จึงเป็นรถที่อยู่ในประเทศผสมเสร็จ คือใช้งานปกติแบบเก๋งก็ได้ หรือสมบุกสมบันก็ดี ต้องใจคนรุ่นใหม่ที่มีแนวทางชีวิตโลดโผน นักนิยมธรรมชาติ นิยมกีฬาและการพักผ่อนอย่างจริงจังในวันสุดสัปดาห์ มีน้ำหนักเบากว่ารถออฟโรด โครงสร้างน้ำหนักเบา ช่วยให้ไม่สูญเสียพลังเครื่องยนต์ สามารถให้อัตราเร่งดี ขนาดของตัวถังนั้นไม่สูงโย่งแบบรถออฟโรด จึงเกาะถนนกว่า รวมทั้งระบบช่วงล่างอิสระสี่ล้อ Double Wishbone ขับขี่ง่ายดายไม่แตกต่างจากรถเก๋ง ด้วยระบบพวงมาลัย power ชุดเกียร์ สี่ ออโต้ รวมทั้งวงเลี้ยวที่แคบเพียง ห้าจุดสาม เมตร ให้ความคล่องตัวต่อการขับขี่ในเมืองได้ไม่แพ้รถเก๋งขนาดกลาง ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ภายในออกแบบกว้างขวาง ที่นั่งทั้งหมดจุได้ สองบวกสาม ที่นั่งแบบสบายๆ ขณะที่ด้านหลังก็สามารถบรรจุที่นั่งสำหรับผู้มีรูปร่างไม่ใหญ่โตมากนัก โดยสารอีกสองคน โดยหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งที่นั่งทั้งหมดนั้นก็เข้าออกสะดวก จากประตูสูงที่ยังให้ทัศนวิสัยที่ดีกว่ารถเก๋งด้วย จะว่าไปแล้วรูปทรงของ ซี อาร์ วี นั้นมีจุดเด่นตรงที่ความลงตัวของความเป็นเก๋งด้านหน้าสไตล์ Honda ปัจจุบันกับความสมส่วนของตัวถังที่เป็นรถแวน ห้า ประตู จะมีลักษณะลู่ลมกว่าออฟโรดหลายๆคัน แต่จากการทดลองขับจับได้ว่าตัวถังนี้ทนต่อการปะทะของลมในแบบที่มั่นใจต่อการควบคุมพวงมาลัยไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นช่วงความเร็วที่ดีและคุมรถได้ง่ายๆพอๆกับคุม Civic แต่เหนืออื่นใดของการทรงตัว ต้องยกให้กับช่วงล่างระบบ Double Wishbone หรือปีกนก สอง ชั้น โดยด้านหน้านั้นคงลักษณะคล้ายกับชุดของ Civic และ Accord ส่วนด้านหลังนั้นออกแบบใหม่ที่ดูบึกบึนกว่าคงทนต่อการกระแทกกระทั้น ลักษณะคล้ายกับช่วงล่างแบบ Multi-Link ของ New Lancer เพียงแต่ใหญ่โตน่าเลื่อมใส รองรับด้วยชุดโช้คอัพแบบมีคอยล์สปริงในตัว ให้ความนุ่มนวลที่ดีใกล้เคียง Accord แต่ไม่นุ่มขนาด Civic แล้วก็ไม่กระด้างแบบรถออฟโรด ให้ความรู้สึกนุ่มแบบซาดิสนิ่มๆ ในทางขรุขระ ความเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อของ CR-V นั้น ยากที่จะรู้สึกได้ เพราะว่าวิศวกร Honda มุ่งจะให้สามารถใช้ CR-V ในแบบผ่านเส้นทางได้มากกว่าจะให้รู้สึกกับการทำงานแบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เนื่องจากในภาวะปกตินั้น CR-V จะขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อหน้า ดังเช่น Civic และ Accord เพื่ออัตราการเร่งและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างต่อเนื่อง สภาพของล้อต้องเจอกับเส้นทางที่ผิดแปลกจากปกติ ระบบสั่งงานให้ล้อหลังทำงานคู่กับล้อหน้าแบบ Full Time Four Wheel Drive ก็จะเริ่มทำหน้าที่แบบอัตโนมัติ ช่วยให้เกาะถนนดีขึ้น ลดการเสียการทรงตัว และมีประสิทธิภาพในการไต่มากขึ้น การทำงานของระบบนั้น ผู้ขับแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าล้อทั้ง สี่ ทำงานแบบ เอฟ ดับเบิลยู ดี หรือ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปล่อยให้กลไกของเกียร์และ Dual Pump จัดการกันเอง เพื่อการขับขี่ต่อเนื่องที่แน่นอนต่อการคุมรถ สเปคเครื่องยนต์ของ CR-V ดี โอ เอช ซี เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียงขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบชักยาว ฝาสูบแบบ สิบหก วาล์ว ลักษณะ ดี โอ เอช ซี หรือเพลาราวลิ้นคู่ เหนือฝาสูบ ขับด้วยสายพาน จัดว่าทันสมัยไฮเทคกว่าเครื่องยนต์ สิบหก วาล์วของ Civic ให้พลัง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ จากการป้อนเชื้อเพลิงชนิดมัลติพอยต์ เร่งได้รวดเร็วแม้ว่าจะใส่ยางขนาด สองร้อยห้าทับเจ็ดสิบคูณสิบห้า การออกรถก็รวดเร็วไม่แพ้รถเล็กขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ทั้งๆที่ล้อโตกว่า และรถก็หนักกว่าราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ CR-V ถูกบรรจุด้วยชุดเกียร์ สี่ ออโต้ โดยเกียร์ที่ สี่ เป็นอัตราทด Overdrive ถนอมเครื่องยนต์ด้วยอัตรารอบแค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ รอบที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสมกับท่านที่กำลังอยากได้รถใช้กับครอบครัว ขณะที่นำไปใช้ขับในเมืองและสามารถใช้สุดสัปดาห์อย่างรถปิกนิกได้จริงจัง CR-V คงเป็นทางเลือกสำหรับรถที่ใช้หลากหลายรูปแบบ ในราคาปัจจุบันที่สามารถจับจองได้ไม่ยากนัก